สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบช่างกิ่งร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้มีเครื่อง notebook รุ่นเก่านะคะ จะเป็น Lenovo ideapad นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Z480 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดเครื่องนะคะ เปลี่ยนเป็น SSD นะคะ เราจะใช้ เป็นยี่ห้อนี้เลยนะคะ WD Blue นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเปลี่ยนกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็กลับด้านเครื่องก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะคะ ถอดแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะคะ ตัวฮาร์ดดิสก์นะคะ ของรุ่นนี้มันจะแบ่ง ตัว notebook ของ Lenovo รุ่นนี้นะคะ มันจะแบ่งตัว SSD แล้วก็แรมอยู่ด้วยกันนะคะ จะอยู่ช่องตรงนี้ เราจะใช้เป็นไขควง4แฉกนะคะ ก็ทำการไขน็อตออกเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนตัว ตรงนี้ไขน็อตเสร็จแล้วนะคะ มีน็อตตัวเดียวนะคะ เราก็เลื่อนลงนี้เลย พอเอาฝาออกเสร็จแล้วนะคะ ตัวฮาร์ดดิสก์ของลูกค้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นน็อตสีไขควงสีแฉกเหมือนเดิมไขน็อตออกนะคะ ไขเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถอย ขยับตัวฮาร์ดดิสก์ ออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ขยับขึ้นมาอีก ก็ ถอดมา นี่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไขน็อตตัวนี้ ตัวล็อกฮาร์ดดิสก์ออกนะคะ เพื่อไปใส่กับตัว SSD ใหม่นะคะ ใช้เป็นไขควงสี่แฉกตัวเดียวเลยนะคะ ในการไข นี่ ก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะคะสำหรับฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมนะคะ เป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SATA ธรรมดานะคะ เราก็มาแกะ SSD นะคะ ก็ ถ้าเรากลัวว่าเราจะใส่ไม่ถูกทางนะคะ เราก็ดูตรงสล็อตตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่จะอยู่อย่างนี้ พออยู่อย่างนี้เสร็จปุ๊บ มันจะอยู่อย่างนี้ เราก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะใส่ตัวล็อกฮาร์ดดิสก์ยังไง ก็ดูตรงนี้เป็นตัวอย่างได้ แล้วเราก็ทำเหมือนที่เราถอดฮาร์ดดิสก์ออก แต่การถอดจะเป็นการใส่นะคะ แล้วก็ไขน็อต เข้าไปเลย น็อตจะมี4ช่องนะคะ เราจะยังไม่ไขแน่นนะคะ เพื่อให้มันตรงล็อก พอตรงล็อกเสร็จเรียบร้อยทั้ง4ช่องนะคะ แล้วก็ไขน็อตให้แน่นเลย ไขแน่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่ให้ตรงสล็อต เราจะใส่จากมุมนี้ก่อนนะคะ สอดเข้าไปข้างใน แบบนี้ พอใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ขยับตัวฮาร์ดดิสก์มาให้ตรงล็อกเลย แล้วก็ไขน็อตปิดเลยนะคะ ไขน็อตปิดฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยนะคะ ก็ปิดฝา แล้วเราก็เลื่อนเข้านะคะ เมื่อกี้เราเลื่อนออกเนาะในการอันนี้แล้วอันรอบนี้เราจะเป็นการเลื่อนเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ไขน็อตล็อกเลยค่ะ ก็ใส่ตัวแบตเตอรี่ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการ เปลี่ยนหรือว่าอัปเกรดเครื่อง notebook Lenovo รุ่นนี้นะคะอันนี้ช่างกิ่งก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะคะ ร้านจะมี หมด 3 สาขา มีสาขา Mega Bangna เทอร์มินอล Asok แล้วก็ Union Mall ลาดพร้าวนะคะ แล้วก็อีก 1 สาขานะคะ ก็คือที่ไอฟิลบางนานะคะ เป็นสำนักงานใหญ่ของร้าน Smile IT Service นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ จะมีเปิดที่ The Mall บางกะปินะคะ ก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาใช้บริการหรือว่าติดต่อสอบถามนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ช่างกิ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ